สวัสดีนักเรียนทุกคนนะครับ ตอนนี้นักเรียนอยู่กับคุณครูธเนศ ดิ้นสกุลนะครับ กับรายวิชาทัศนศิลป์ในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่งนะครับ วันนี้เราอยู่กันในหน่วยการเรียนรู้ที่หนึ่งนะครับ ในเรื่องของเริ่มเรียนทัศนศิลป์ครับ ซึ่งวันนี้ครับเราจะมาอยู่กันในเรื่องรูปร่างเลขาคณิตอ่าก่อนเรียนนะครับ เรามาดูมาตรฐานการเรียนรู้และตัวชี้วัดกันดีกว่านะครับ มาตรฐานการเรียนรู้ในเรื่องนี้นั้นอยู่ในมาตรฐานการเรียนรู้ที่ส หนึ่งจุดหนึ่ง ครับ และตัวชี้วัดนะครับ เกี่ยวข้องกับส หนึ่งจุดหนึ่ง ป หนึ่งทับหนึ่ง นั่นก็คือเรื่องของอภิปรายเกี่ยวกับรูปร่าง ลักษณะและขนาดของสิ่งต่างๆ รอบตัวในธรรมชาติและสิ่งที่มนุษย์สร้างขึ้น และส หนึ่งจุดหนึ่ง ป หนึ่งทับสาม อีกหนึ่งตัวชี้วัดครับ ในเรื่องของมีทักษะพื้นฐานในการใช้วัสดุอุปกรณ์สร้างงานทัศนศิลป์นั่นเองครับนักเรียนครับ อีกหนึ่งเรื่องก่อนการเรียนนะครับ จะต้องรู้เกี่ยวกับจุดประสงค์การเรียนรู้นะครับ ข้อที่หนึ่งของจุดประสงค์ครับ นั่นก็คือ อธิบายรูปร่างเลขาคณิตที่พบเห็นรอบตัวได้ ข้อที่สองนะครับ วาดภาพจากรูปร่างเลขาคณิตได้ และข้อที่สามนะครับ ชื่นชมการวาดรูปร่างเลขาคณิตจากสิ่งที่พบเห็นนั่นเองครับ จุดประสงค์ทั้งสามข้อนี้คือสิ่งที่พวกเราจะต้องเรียนในวันนี้นั่นเองครับ นักเรียนครับ จะเริ่มเข้าสู่บทเรียนแล้ว ใครพร้อมแล้วบ้างเอ่ย ยกมือให้ดูหน่อยสิครับ อ่า ถ้าพร้อมอย่างนี้แล้วงั้นเรามาเริ่มกันเลยดีกว่านะครับ นักเรียนครับ ตอนนี้คุณครูมีรูปภาพมาให้พวกเราสังเกตและตอบคำถามนะครับ คำถามจะถามว่าสิ่งที่นักเรียนเห็นอยู่นี้คือภาพของอะไรเอ่ย ใครรู้แล้วบ้างยกมือตอบสิครับ อ่า สุดยอดเลยนี่ก็คือรูปของแอปเปิลนั่นเองนะครับ เป็นผลแอปเปิลนะฮะ ใครชอบทานบ้างเอ่ย อ่า หลายคนชอบทานนะครับ ยังไม่หมดเพียงเท่านี้ครับ ไปที่รูปต่อไปกันเลยดีกว่า สิ่งที่นักเรียนเห็นคือภาพอะไรเอ่ย อ่า นี่คือคือภาพของผีเสื้อนั่นเองครับ ยังไม่หมดนะฮะ ไปต่อไปต่อ แล้วเห็นอยู่นี้คือภาพของอะไรใครรู้บ้าง ถูกต้องนี่คือภาพของรถยนต์นั่นเองครับนักเรียนครับจากนักเรียนตอบคำถามมาเนี่ยอยากถามต่อไปอีกว่านักเรียนพบเห็นสิ่งเหล่านี้ได้จากที่ใดไม่ว่าจะเป็นผลแอปเปิลนะฮะเอ่อผีเสื้อแล้วก็รถยนต์เนี่ยเราพบเห็นได้ที่ใดบ้างครับ อ่ามีคนตอบมาแล้วนะครับนั่นก็คือธรรมชาติและสิ่งรอบๆตัวเรานั่นเองนะฮะมองไปซ้ายขวารอบตัวเรานะครับจะพบเห็นสิ่งเหล่านี้นะครับต่อมาครับคุณครูจะให้พวกเรานะครับเล่นเกมวาดภาพกันอ่าดีใจไหมจะได้เล่นเกมแล้วนะครับโดยเกมนี้นะครับครูจะให้นักเรียนฝึกวาดรูปร่างของรูปภาพดังต่อไปนี้ครับไม่ว่าจะเป็นผลแอปเปิลนะฮะผีเสื้อหรือรถยนต์ครับพร้อมไหมเอ่ยถ้าพร้อมแล้วยกมือสูงๆให้ดูหน่อยอ่ายกมือพร้อมเพรียงกันอย่างนี้งั้นเรามาเริ่มกันดีกว่านะครับเริ่มจากผลแอปเปิลนะฮะมีรูปร่างอย่างไร ใครวาดได้ลองวาดและยกมาให้ดูหน่อยครับอ่าชูสูงๆได้เลยนะครับมีคนวาดได้แล้วถูกต้องนะฮะลักษณะเป็นแบบนี้นั่นเองนะครับนี่คือรูปร่างของผลแอปเปิลนะครับไปต่อไปต่อกันที่ผีเสื้อบ้างผีเสื้อมีรูปร่างอย่างไรลองวาดดูสิครับถ้าวาดได้แล้วชูสูงๆให้ดูได้เลย เก่งมากเลยนะครับถูกต้องทีเดียวนี่คือคำตอบของรูปร่างผีเสื้อนั่นเองและสุดท้ายครับอ่ารูปนี้นะฮะลองตั้งใจดูและวาดสิครับว่ารถยนต์มีรูปร่างอย่างไร อ่ามีคนวาดได้แล้วนะครับชูมาให้ดูแล้วเก่งมากเลยนะครับนี่คือรูปร่างของรถยนต์นั่นเองครับยอดเยี่ยมมากเลยนะครับหลายคนวาดได้อย่างถูกต้องและรวดเร็วคุณครูขอชื่นชมนะฮะต่อจากนี้นะครับอยากให้สังเกตภาพธรรมชาติและสิ่งต่างๆรอบตัวว่ามีอะไรบ้างครับอย่างแรกเลยนี่คือผลส้มนะฮะต่อมาคือต้นไม้นะครับยางลบนะครับ อ่าเค้กนะฮะ ต่อมานะครับรูปผีเสื้อนะครับมีอย่างอื่นอีกไหมอ่าภูเขานะครับมีบ้านนะครับแล้วก็เครื่องบินนะครับลองสังเกตภาพธรรมชาติและสิ่งต่างๆรอบตัวนะฮะที่อยู่เหล่านี้นักเรียนเห็นไหมครับว่าอยู่โดยรอบของพวกเราเลยเราคุ้นชินอยู่ในชีวิตประจำวันของพวกเราอยู่แล้วนะครับนักเรียนครับครูอยากให้นักเรียนสังเกตรูปผลส้มนะฮะและลองวาดสิครับว่ารูปร่างของผลส้มมีลักษณะอย่างไรนะฮะอ่าไม่ยากเลยใช่ไหมมีลักษณะเป็นวงกลมนะครับต่อมา ต้นไม้ต้นนี้นะฮะมีรูปร่างอย่างไรลองวาดดูสิครับอ่าไม่ยากเลยใช่ไหมครับลักษณะเป็นแบบนี้นะฮะพุ่มใบของต้นไม้ลักษณะหยักๆใช่ไหมครับเราก็ค่อยๆวาดรูปร่างตามที่เรามองเห็นนะครับต่อมาครับยางลบมีรูปร่างอย่างไรเอ่ยอ่ามีคนวาดได้แล้วนะครับลักษณะคล้ายๆสี่เหลี่ยมนะครับเราลองสังเกตให้ดีนะครับไปต่อกันที่รูปเค้กหลายคนชอบทานนะฮะรูปเค้กเนี่ยมีรูปร่างอย่างไรอ่ามีคนวาดได้แล้วนะครับคล้ายกับสามเหลี่ยมแต่ว่าอาจจะมีนะฮะลักษณะของเนื้อเค้กไม่ใช่สามเหลี่ยมแบบเรียบๆเราต้องใช้ทักษะในการสังเกตให้ดีนั่นเองนะครับไปต่อกันที่ภาพต่อมารูปของผีเสื้อนะฮะผีเสื้อมีรูปร่างอย่างไรเอ่ยลองวาดดูสิครับสุดยอดเลยใช่แล้วครับลักษณะของผีเสื้อเป็นแบบนี้นะครับต่อมาครับไปกันที่ภาพของภูเขาอ่ามีคนชอบภูเขาเต็มเลยนะครับลองวาดดูว่าภูเขามีรูปร่างอย่างไรนะครับจากภาพนี้นะอ่ามีคนวาดได้แล้วนะครับถูกต้องสวยงามมากเลยนะครับสังเกตให้ดีนะครับลักษณะของภูเขาเป็นอย่างไรโดยที่ภาพนี้เนี่ยมีภูเขาอยู่หลายลูกด้วยกันนะลักษณะเป็นอย่างนี้เนาะใครที่วาดได้แล้วยอดเยี่ยมมากครับต่อมาคือภาพบ้านนะครับมีรูปร่างอย่างไรเอ่ยบ้านหลังนี้ออกจะหลังใหญ่ด้วยนะครับลองวาดดูสิครับลักษณะเป็นอย่างไรบ้างครับใช่แล้วครับนี่คือสิ่งที่นักเรียนวาดออกมานะครับถูกต้องทีเดียวครับและครับนี่คือภาพของเครื่องบินมีรูปร่างอย่างไรใครวาดได้แล้วลงมือวาดได้เลยครับอ่ามีคนยกมาให้ดูแล้วนะครับชูสูงๆได้เลยถูกต้องทีเดียวครับลักษณะเป็นแบบนี้นั่นเองนะครับเหมือนจะยากแต่ไม่ยากเลยใช่ไหมครับเก่งมากเลยสำหรับทุกคนที่ตอบถูกนะครับคุณครูขอชื่นชมนะครับต่อมาครับนักเรียนสังเกตภาพผีเสื้อรูปนี้สิครับนักเรียนจะเห็นว่าภาพผีเสื้อรูปนี้นะครับมีทั้งด้านกว้างและด้านยาวเราจะเรียกภาพที่มีด้านกว้างและด้านยาวว่ารูปสองมิติอ่ารูปสองมิติคือมีด้านกว้างและอะไรนะด้านยาวนั่นเองนะครับนักเรียนครับเส้นรอบนอกหรือเค้าโครงของรูปมองเห็นเป็นสองมิติคือมีด้านกว้างและด้านยาวดังที่พวกเราได้สังเกตรูปภาพและวาดกันมานี้นะครับซึ่งเราจะเรียกภาพที่มีรูปด้านกว้างและด้านยาวว่า รูปร่างนั่นเองครับใครพอที่จะเข้าใจเรื่องรูปร่างแล้วบ้างยกมือขึ้นสิครับ อ่าถ้าเข้าใจแล้วไปต่อกันเลยดีกว่านะครับนักเรียนครับนี่คือภาพของรูปร่างที่พวกเรานะครับได้สังเกตและวาดกันมาทีเดียวครับซึ่งเป็นรูปร่างของโครงสร้างของสิ่งต่างๆที่อยู่โดยรอบนั่นเองครับนักเรียนครับจากรูปร่างเมื่อสักครู่นะครับคุณครูอยากถามว่ารูปร่างใดบ้างเอ่ยเกิดขึ้นเองตามธรรมชาติลองตอบมาสิครับอ่านี่เลยนะครับนี่คือรูปร่างของส้มใช่ไหมครับรูปร่างส้มเป็นลักษณะของวงกลมข้อนี้ไม่ยากตอบได้เก่งมากเลยนะครับรวดเร็วทันใจดีมากครับต่อมาแล้วครับมีอีกไหมเอ่ยมีนะครับนี่ก็คือรูปร่างผีเสื้อนะครับยังไม่หมดครับยังมีนี่เลยรูปร่างต้นไม้ครับและอ่าสุดยอดนะครับมีคนตอบมาแล้วถูกต้องเก่งแล้วนะครับใช่เลยนี่คือรูปร่างภูเขานั่นเองต่อมาครับนักเรียนครับรูปร่างใดบ้างที่เราสังเกตมาเนี่ยเป็นรูปร่างที่มนุษย์สร้างสรรค์ขึ้นครับ อ่าตอบมาหลายคนเลยนะครับงั้นเรามาดูทีละคำตอบเลยนะครับอย่างแรกเลยก็คือนี่ครับคือรูปร่างอย่างลบครับนี่เลยครับคิดว่าเป็นรูปร่างอะไรเอ่ยถูกต้องครับรูปร่างบ้านครับและนี่ครับเอรูปร่างเค้กนั่นเองสุดยอดครับมีคนตอบถูกด้วยนะฮะและนี่ครับคือรูปร่างของเครื่องบินนั่นเองสุดยอดครับทุกคนตอบมาได้อย่างรวดเร็วทีเดียวนะครับขอชื่นชมเลยนะครับเข้าใจแล้วใช่ไหมครับว่ารูปร่างลักษณะที่มาจากธรรมชาติเป็นอย่างไรและที่มนุษย์สร้างขึ้นเป็นอย่างไรนะครับนักเรียนครับหลังจากที่พวกเรานะครับได้สังเกตภาพและตอบคำถามและเรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องของรูปร่างในธรรมชาติและรูปร่างที่มนุษย์สร้างขึ้นแล้วนะครับต่อมาเราจะไปกันอีกเรื่องแล้วนะครับพร้อมหรือยังเอ่ยครับใครพร้อมที่จะได้เรียนรู้เรื่องต่อไปแล้วบ้างยกมือให้ครูดูหน่อยสิครับอ่าพร้อมเพรียงอย่างนี้แสดงว่าพร้อมแล้วงั้นเรามาเริ่มกันเลยดีกว่านะครับโดยคุณครูนะครับอยากให้นักเรียนสังเกตภาพว่าเป็นภาพอะไรครับเห็นไหมเอ่ยอ่ามีคนตอบมาแล้วถูกต้องนะครับใช่แล้วนี่คือภาพสี่เหลี่ยมจัตุรัสนั่นเองครับเก่งมากเลยนะครับยังไม่หมดครับและภาพนี้แหละครับนักเรียนครับเป็นภาพอะไรเอ่ยใครรู้บ้างยกมือตอบได้เลยอ่าสุดยอดนะครับถูกต้องนี่คือภาพสามเหลี่ยมครับและภาพต่อไปเลยครับนักเรียนสังเกตภาพนี้คือภาพอะไรครับ ถูกต้องนะครับนี่คือภาพวงกลมนะและต่อจากวงกลมคล้ายกันแต่ไม่เหมือนกันครับคิดว่าภาพนี้เรียกว่าภาพอะไรครับรู้ไหมเอ่ยใครรู้แล้วบ้างสุดยอดใช่แล้วนี่คือภาพวงรีนั่นเองครับต่อมาดีกว่าโอ้โหนี่เรียกว่าภาพอะไรใครรู้แล้วยกมือตอบเสียงดังฟังชัดได้เลย เก่งมากครับเฉลยนี่คือภาพหกเหลี่ยมนั่นเองครับต่อมาครับรูปนี้บ้างครับนักเรียนสังเกตภาพนี้ครับเป็นภาพอะไรเอ่ย อ่านี่คือภาพสี่เหลี่ยมผืนผ้านั่นเองครับจากที่นักเรียนตอบมานะครับนักเรียนครับรูปที่สามารถวัดพื้นที่หรือขนาดได้อย่างแน่นอนเราจะเรียกว่ารูปเลขาคณิตอ่าทั้งหมดที่ตอบมาเนี่ยเรียกว่ารูปเลขาคณิตนะฮะเข้าใจหรือยังเอ่ยลักษณะของรูปเลขาคณิตเป็นอย่างไรเข้าใจแล้วลองยกมือให้ดูหน่อยสิครับอ่าทุกคนยกมืออย่างนี้แสดงว่าเข้าใจทุกคนใช่ไหมเอ่ยถ้าเข้าใจแล้วเรามาตอบคำถามต่อมากันเลยดีกว่า ต่อมาครับคุณครูอยากให้นักเรียนสังเกตภาพและตอบคำถามดังต่อไปนี้ครับ จากภาพนะครับมีรูปเลขาคณิตอะไรบ้างเอ่ยใครรู้บ้างติ๊กตอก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 อ่าเก่งมากครับมีคนตอบได้แล้วนะครับอย่างแรกที่เห็นได้ชัดเจนนั่นก็คือสามเหลี่ยมนั่นเองหมดหรือยังเอ่ย ยังไม่หมดใช่ไหมครับถ้ายังไม่หมดลองตอบมาสิครับมีอะไรอีกครับ อ่าถูกต้องนะครับมีสี่เหลี่ยมด้วยอยู่ตรงไหน อยู่ตรงนี้เห็นไหมครับนี่คือสี่เหลี่ยมที่อยู่ในภาพนะครับนักเรียนครับยังไม่หมดครับสามเหลี่ยมสี่เหลี่ยมแล้วเห็นเลขาคณิตอะไรในภาพอีกบ้าง เก่งมากวงกลมครับและอยู่ตรงไหนครับลองชี้ให้ดูหน่อยโอ้โหถูกต้องทีเดียวครับวงกลมอยู่นี่เลยนะครับนี่คือวงกลมในภาพนั่นเองครับสุดยอดเลยชื่นชมทุกคนครับมีทักษะของการช่างสังเกตดีๆเลยนะฮะต่อมาคำถามถามว่าจากภาพเดิมเนี่ยมีรูปเลขาคณิตอะไรบ้างครับอ่ามีคนตอบมาแล้วมีวงรีนั่นเองนะฮะอยู่ตรงไหนครับชี้ให้ครูดูหน่อยอ่านี่คือวงรีใช่ไหมเอ่ยเก่งมากทีเดียวนะครับทุกคนตอบมาได้อย่างรวดเร็วถูกต้องนั่นเองครับนักเรียนครับเพื่อทดสอบความเข้าใจนะครับคุณครูนะครับอยากให้นักเรียนตอบคำถามดังต่อไปนี้ครับพร้อมหรือยังเอ่ยถ้าพร้อมแล้วมาเริ่มกันได้เลยครับ สังเกตให้ดีนะครับคำถามข้อนี้ถามว่าภาพในข้อใดเป็นรูปทรงเรขาคณิต หนึ่ง ภาพของรถยนต์ สอง ภาพผีเสื้อ สาม ภาพต้นไม้และข้อสี่ภาพผลส้มครับข้อไหนเอ่ยหนึ่ง สอง สาม หรือสี่ครับ อ่าสุดยอดเลยนี่ครับชัดเจนทีเดียวไม่ยากข้อนี้นั่นก็คือข้อที่สี่ครับภาพของผลส้มเป็นรูปทรงเลขาคณิตนั่นเองครับนักเรียนครับเดี๋ยวเรานะครับจะมาสรุปความรู้ความเข้าใจหลังจากที่ได้สังเกตภาพเรียนรู้และตอบคำถามกันไปแล้วนะครับเพื่อที่พวกเราจะได้เข้าใจตรงกันนะครับขอสรุปความรู้ความเข้าใจในเรื่องรูปเลขาคณิตดังต่อไปนี้ครับรูปเลขาคณิตอ่านว่ารูปเลขาคณิตอ่านให้ถูกนะครับรูปเลขาคณิตนั้นนะครับเป็นรูปที่สามารถวัดพื้นที่หรือขนาดได้อย่างแน่นอนและเกิดจากการสร้างสรรค์ของมนุษย์นั่นเองครับใครเข้าใจเรื่องของรูปเลขาคณิตแล้วบ้างยกมือสูงๆให้ดูหน่อยสิครับอ่าแสดงว่าเข้าใจยกมือพร้อมเพรียงกันอย่างนี้นะครับสุดยอดมากเลยนะครับต่อจากนี้นะครับมาถึงช่วงของภาระงานและชิ้นงานแล้วนะครับในวันนี้นะครับมีภาระงานที่น่าสนใจมาให้พวกเราปฏิบัติชิ้นงานไปด้วยนะครับเรามาดูกันดีกว่าว่าวันนี้ในเรื่องของภาระงานเรื่องรูปเลขาคณิตโดยคุณครูจะให้นักเรียนนะครับวาดภาพในหัวข้อบ้านของฉันโดยใช้รูปเลขาคณิตพร้อมทั้งระบายสีให้สวยงามดังตัวอย่างที่เห็นอยู่บนหน้าจอนี้ครับโดยนักเรียนนะครับสามารถออกแบบโดยใช้ความคิดสร้างสรรค์และจินตนาการในการสร้างบ้านของฉันให้มีความสวยงามโดยใช้รูปเลขาคณิตได้อย่างเต็มที่ใช้จินตนาการของพวกเราสร้างสรรค์ผลงานของพวกเราให้สมบูรณ์ทีเดียวครับพร้อมหรือยังเอ่ยที่จะสร้างสรรค์ผลงานบ้านของตนเอง ถ้าพร้อมแล้วลงมือทำภาระงานได้เลยครับ หมดเวลาครับนักเรียนครับหลายคนสร้างสรรค์ผลงานได้อย่างสวยงามและน่าสนใจทีเดียวครับหลังจากการปฏิบัตินะฮะเรามาสรุปหลักการหลังการปฏิบัติกิจกรรมกันดีกว่าเราจะรู้แล้วว่าจากการปฏิบัติชิ้นงานในวันนี้รูปเลขาคณิตนั้นเป็นรูปร่างที่สามารถสร้างสรรค์และนำมาใช้ประกอบกันเป็นรูปร่างของสิ่งต่างๆดังเช่นกิจกรรมในภาระงานวันนี้ที่สร้างสรรค์บ้านของพวกเราได้อย่างหลากหลายสวยงามทีเดียวนั่นเองครับนักเรียนครับเมื่อสร้างสรรค์ผลงานแบบนี้แล้วนะครับครูอยากให้พวกเรานะครับนำเสนอผลงานของตนเองนะครับโดยที่คุณครูนะครับและเพื่อนๆนะครับจะช่วยกันให้คำแนะนำกับนักเรียนนะครับเพื่อที่จะปรับปรุงผลงานของพวกเราให้ดีมากยิ่งขึ้นครับพร้อมหรือยังกับการนำเสนอผลงานของตนเองครับถ้าพร้อมแล้วลงมือนำเสนอผลงานได้เลยครับ หมดเวลาครับต้องขอกล่าวคำชื่นชมทีเดียวครับผลงานก็สวยงามนำเสนอก็ดีและน่าสนใจต้องบอกว่าวันนี้พวกเราได้สร้างสรรค์ผลงานโดยใช้รูปร่างเลขาคณิตไปแล้วนะครับซึ่งครูหวังเป็นอย่างยิ่งนะครับว่านักเรียนจะนำความรู้ที่ได้เรียนในวันนี้ไปประยุกต์ใช้ในการสร้างสรรค์ผลงานของตนเองครับและอย่าเก็บผลงานไว้กับตนเองอย่างเดียวนะครับลองให้คุณครูนะครับและคุณพ่อคุณแม่ผู้ปกครองนะครับโพสต์ผลงานของนักเรียนนะครับลงโซเชียลมีเดีย Facebook Instagram หรือ Twitter นะครับเป็นการอวดผลงานที่สวยงามของพวกเราให้คนอื่นได้ร่วมกันชื่นชมด้วยนะครับสำหรับวันนี้นะครับการเรียนในรายวิชาทัศนศิลป์ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่งกับคุณครูธเนศ ดิ้นสกุลก็ขอจบลงเพียงเท่านี้ครับพบกันใหม่ในโอกาสต่อไปครับขอกล่าวคำว่าขอบคุณและสวัสดีครับ